สรุปโปรแกรมพิเศษ CCC ZenlessZoneZero เกมใหม่จากค่าย HoYoVerse ผู้ผลิตเดียวกับ Genshin Impact แล้วก็ Honkai Star Rail เขา close beta มาหลายรอบแล้วนะครับ ในตอน Open Beta เนี่ยเขามีคอนเทนต์ใหม่ๆให้เพื่อนๆเล่นเต็มไปหมดเลยครับ มาดูกันว่ามีอะไรใหม่ๆบ้าง และในเกม CCC จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ใครอยากลองเล่นเกมนี้มาลองฟังรายละเอียดในคลิปนี้ดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม ZenlessZoneZero ครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมใหม่แกะกล่องเลยครับ จะเปิดให้เราเล่นอย่างเป็นทางการบนทุกแพลตฟอร์มเลยในวันที่ 4 กรกฎาคม เวลา 9 โมงเช้าครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยสามารถดาวน์โหลดล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคมแล้วนะ และเนื้อหาในคลิปนี้ครับ ผมจะมาไล่เลียงสิ่งที่น่าสนใจจากโปรแกรมพิเศษ 1.0 patch แรกของเกม CCC มาฝากทุกคนกันครับ ในหัวข้อแรกนะครับ มาที่เนื้อเรื่องของเกมนี้กันสักหน่อยหนึ่งครับ เราจะรับบทเป็น 2 พี่น้องไวส์แล้วก็เบลครับ เราเนี่ยจะอาศัยอยู่ที่เมืองนิวอิริดูครับ เมืองนี้เนี่ยจะปลอดภัยจากตัวของ Hollow ครับ Hollow เป็นพื้นที่ประหลาดทรงกลมสีดำแบบนี้ เป็นภัยพิบัติธรรมชาติที่อันตรายมากๆครับ และเป็นตัวการที่จะนำพาโลกไปสู่หายนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราหลงเข้าไปในพื้นที่ของ Hollow แล้ว สถานที่แห่งนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับเขาวงกตมี monster ที่เรียกว่า Ethereal ครับ และถ้าเราติดอยู่ในโลกนี้เป็นระยะเวลานาน เราก็จะกลายเป็นตัวของ Ethereal ด้วยครับ แต่ก็มีกลุ่มคนครับที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเข้าไปสำรวจในโลก Hollow นี้ ซึ่งมีชื่อว่า Proxy นั่นเอง และผู้เชี่ยวชาญในการสำรวจก็คือเบลแล้วก็ไวส์ซึ่งเป็นตัวละครของเรานั่นเองครับ แต่เบลกับไวส์เนี่ยจะไม่เข้าไปสำรวจด้วยตัวเขาเองนะ เขาจะไปจ้างครับเหล่า agent มาเป็นคู่หู partner กับเขา ซึ่งก็จะเป็นตัวละครต่างๆในเกมที่เราจะได้เล่นนั่นเองครับ โดยกลุ่มของตัวละครเกมนี้เนี่ยเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นแก๊งครับผม หรือหลายๆ คนจะเรียกว่าบ้านนะ เรามาไล่กันทีละบ้านเลยครับ ขอเริ่มที่บ้านแรกครับกับ Cunning Hands กลุ่ม agent รับจ้างสารพัดครับ เป็นกลุ่มคนที่มีความฉลาดแกมโกงไหวพริบดี หรือจะเป็น b e r o b o k Heavy Industry ดาวรุ่งอุตสาหกรรมก่อสร้างมีความกล้าหาญสามัคคีและมีเทคโนโลยีมากมาย หรือจะเป็นแก๊ง Victoria Housekeeping Corporation พนักงานทำความสะอาดที่มอบบริการการดูแลแบบคลาสสิก แต่ลุคเนี่ย แต่ละคนไม่คลาสสิกเลยครับ หรือจะเป็น Criminal Investigation Special Response Team กองรักษาความมั่นคงที่รักษาความสงบเรียบร้อยของเมือง ซึ่งจากหน้านี้นะครับ เราจะได้พบเห็นตัวละครที่เราไม่เคยพบเห็นมาก่อนนะ 2 ตัวด้วยกัน หากใครเคยเห็นเกมนี้มาบ้างแล้ว น้องผู้หญิงผมเขียว แล้วก็พี่ผู้ชายผมสีขาวเนี่ย เราจะไม่เคยเห็น 2 ตัวละครนี้มาก่อนเลยครับ ถัดมาครับ Hollow Special Operation Section 6 ทีมปฏิบัติการชั้นยอด เป็นมนุษย์กึ่งมนุษย์แบบนี้ หรือจะเป็นอีกหนึ่งบ้านที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันครับกับ Sons of Calydon กลุ่มสิงห์นักขับมอเตอร์ไซค์และรถบรรทุกในถิ่นทุรกันดารครับ อันนี้อย่างเท่เลยเป็นผู้หญิงทั้งคู่ด้วยครับ นักขับรถบรรทุกกันทุกคน ถัดมาเป็น Obol Squad กองกำลังป้องกันครับ และสุดท้ายอีกหนึ่งกลุ่มที่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนครับ กับตัวของ Virtual Idol อันนี้เป็นชื่อชั่วคราวก่อนนะครับ เป็นทีมไอดอลตัวน้อยนะครับ แต่ละคนดูสิ ตัวละครเกมนี้เนี่ยเขาจะสร้างความเอกลักษณ์ของแต่ละบ้านนะ และเวลาเราเอาไปเล่นเนี่ยแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะแต่ละบ้านด้วยครับ นอกจากเพื่อนๆเนี่ยจะปักหมุดประเภทของตัวละครได้แล้ว เพื่อนๆจะมาปักหมุดบ้านด้วยก็ได้นะว่า ฉันชอบตัวละครจากบ้านนี้มากเลยแบบนี้เป็นต้นครับ หลังจากที่เพื่อนๆรู้จักเนื้อเรื่องเบื้องต้นแล้วก็ agent ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถัดมาในหัวข้อที่ 2 ครับ มาพูดถึง gameplay กันบ้าง หลายๆคนเนี่ยจะมองว่าเกม ZZZ หรือว่า ZenlessZoneZero จะเป็นเกมที่มีความเข้าใจยาก หรือว่าจะต้อง combo เยอะๆ แน่ๆเลย แต่ HoYoVerse ครับเขายืนยันในตัวของ live stream ของเขาอีกหนึ่งครั้งครับว่าเกมนี้เขาจะเน้นเรื่องของความสนุกสนานของ gameplay ที่เข้าใจง่ายแล้วก็เล่นง่ายครับ แต่ยัง challenge เต็มไปด้วยความท้าทาย ยกตัวอย่างเช่น gameplay การโจมตีศัตรูครับ ทุกคนจะเห็นว่าศัตรูเนี่ยจะมีหลอดสีเหลืองอยู่ เราจะเรียกว่าหลอด Daze หรือว่าหลอด stun นั่นเองครับ หากว่าศัตรูเนี่ยติด stun เราก็สามารถสลับตัวของ agent เข้ามาทำ damage ได้ สังเกตครับว่าเกมที่เป็นแบบ QTE หรือว่าสลับตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะมีระยะเวลาที่สลับแบบแป๊บเดียวเท่านั้น หรือต้องรีบกดเป็นต้น แต่ว่าเกมนี้เขาเป็นหน้าจอที่ขึ้นให้เลยครับ และในตัวของ live stream เนี่ยยังเน้นอีกด้วยครับว่า gameplay ของเขาจะรักษา frame rate ต่างๆ ให้มีความ smooth ให้มากที่สุดครับ หรือจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง gameplay นะครับก็คือการป้องกันแบบ support สมบูรณ์ ถ้าเราสลับตัวของ agent ในช่วงเวลาที่ศัตรูเปล่งแสงสีเหลือง ก็จะเกิดเอฟเฟกต์พิเศษครับ ซึ่งจะขัดจังหวะศัตรูและทำ damage สวนกลับไป เป็นเหมือน counter attack แบบนั้น หรือจะเป็นการกดหลบให้ถูกจังหวะ ก็จะหน่วงเวลาศัตรูครับ เพื่อเปิดจังหวะให้เราเนี่ยสามารถโจมตีสวนกลับไปได้ครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 3 นะครับสำหรับกาชาของเกมนี้ ในเกม ZenlessZoneZero นะครับเขาจะมีตู้กาชาแบ่งประเภทเนี่ยออกมาเป็น 3 ตู้ใหญ่ ๆ ด้วยกันเลยครับ ก็คือตู้ตัวละคร ตู้ W Engine แล้วก็ตู้บังบูครับ โดยใน patch 1.0 นี้วันที่ 4 กรกฎาคม เพื่อนๆจะได้เจอกับตัวละครอย่างเอลเลนตัวละคร damage ธาตุน้ำแข็งตัวนี้ก็ของดีเลยครับใช้ในช่วงเริ่มต้นเกมได้เป็นอย่างดี และอีกหนึ่งตัวละครใน 20 วันถัดมาสำหรับ 24 กรกฎาคมก็จะเจอกับ ZhuYuan มือปืนสายสร้างความผิดปกติครับ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยก็จะมี W Engine เฉพาะตัว หรือเราจะเรียกว่าตู้อาวุธเฉพาะตัวแบบนั้นครับ ก็จะเข้ามาพร้อมๆกับตัวละครเลยครับ และสุดท้ายครับอีกหนึ่งตู้ที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่กับตู้บังบูครับ บังบูเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งระบบของเกม ตู้บังบูเนี่ยจะอยู่แบบถาวรตลอดไปเลยนะครับ โดยตู้นี้เขาจะใช้เหรียญกาชาแยกออกมาเป็นเหรียญบังบูของเขา มารู้จักกับน้องบังบูเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับบังบูเนี่ยก็จะเป็นน้องจิ๋วน่ารักน่ารักแบบนี้ เป็นอุปกรณ์อัจฉริยะส่วนบุคคลที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในเมืองนิวอิริดูนี้ครับ โดยแต่ละน้องบังบูเนี่ยก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปครับ สามารถไปไล่ทำอาชีพต่างๆ แบบนี้ได้เลย และนอกจากนี้น้องยังสามารถช่วยเราต่อสู้ได้ด้วยครับ สุ่มกาชาได้น้องมาก็เอาน้องเนี่ยไปต่อสู้ได้ โดยการสุ่มกาชาเนี่ยเราสามารถเลือกตัวที่เราอยากได้ได้ด้วย และกาชาบังบูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเหรียญที่ได้มาเนี่ยก็จะมาจากพวกการทำภารกิจเนื้อเรื่องต่างๆครับ กาชาเนี่ยก็ยังหนักอยู่กับ 2 ตู้บนอยู่ดีนะครับ ตัวละครกับอาวุธแบบนั้นครับ ถัดมาครับมาที่หัวข้อความแตกต่างของ ZenlessZoneZero ครับ ผู้พัฒนาอย่าง HoYoVerse เนี่ยเขาเน้นย้ำมาก ๆ เลยว่าเกม ZenlessZoneZero เขาต้องการที่จะสร้างความแตกต่างจากเกมพี่ของเขา โดยเขาเนี่ยเพิ่มความสนุกสนานความน่ารักน่ารักไว้ทุกๆ รายละเอียดเลยครับเสน่ห์ของเขาคือการดึงดูดทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมืองเนี่ยมาเป็นจุดน่าสนใจได้หมดเลย ยกตัวอย่างเช่นแบบพนักงานร้านขายของทั่ว ๆ ไป พนักงานห้างสรรพสินค้า NPC ที่เราเดินไปเจอตามเมือง เราสามารถคุยได้หมดเลยครับ นอกจากนี้เกมยังมีระบบเวลาต่างๆ ด้วย เช่นตอนเช้าเราอาจจะไปร้านกาแฟตอนกลางวัน เราอาจจะไปกินข้าว ตอนเย็นเราไปเล่นเกม ตอนกลางคืนเนี่ยเราจะต้องกลับบ้านมานอนแบบนี้ด้วยครับ ก่อนนอนเนี่ยเราอาจจะส่งข้อความหาตัวของเอเจนต์สักคนหนึ่งอยากจะไปคุยกับตัวของตัวละครตัวไหนก็สามารถทักไปคุยได้ และที่สำคัญครับ เราสามารถนัดเอเจนต์เนี่ยออกมาเจอได้ด้วย เราอาจจะส่งข้อความไปบอกว่า เฮ้ยเอเจนต์คนนี้น่ารักจังเลย เราชอบมากเลย ออกมาเจอเราที่ห้างสรรพสินค้าหน่อยสิ ในวันถัดมาเราตื่นขึ้นมาเราก็จะไปเจอเอเจนต์คนนั้นได้ที่ห้างสรรพสินค้าเหมือนไปเที่ยวด้วยกันแบบนั้นครับ ระบบนี้เรียกว่าน่ารักสุดๆ ไปเลยทุกคน ถัดมาครับมาพูดถึง map ใหม่กันบ้างครับ ในตัวของ Closed Beta เนี่ยจะไม่มี map โซนนี้นะครับผม นอกจากเมืองของ New Eridu แล้ว พื้นที่ใหม่ที่เปิดขึ้นมานะครับ เราจะเรียกว่า Lumina Square เราจะเห็นเป็นโซนใหญ่ๆ คล้ายๆกับห้างสรรพสินค้าอย่างนี้เลยครับ และแน่นอนครับ map ใหม่ก็จะมาพร้อมกับกิจกรรมใหม่ๆครับ ก็มาต่อกันที่หัวข้อที่ 6 อย่างต่อเนื่องเลย กิจกรรมเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับผมกิจกรรมที่แจกแล้วแจกเลยแจกอีก เริ่มที่กิจกรรมแรกครับ อันนี้ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยครับสำหรับกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าสำหรับกิจกรรมนี้ตอนนี้ปัจจุบันมีคนลงทะเบียนไปแล้วกว่า 40 ล้านคนครับซึ่งสูงกว่าเกมพี่ของเขาทั้ง 2 อย่างเกนชินแล้วก็ฮงไกอีก เพื่อรับรางวัลนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันไว้ด้วย เขาก็จะมีของรางวัลแจกเล็กน้อย มีพวกกาชาเต็มไปหมดเลยนะครับ มีตัวละครอย่างคอลินให้ด้วย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะครับเกี่ยวกับการแจกไม่ว่าจะเป็นกาชาถาวรหรือว่าตู้อัปเดตเนี่ยแจกกันรัวๆเลยครับ login 7 วันในช่วงที่ 2 ช่วงที่ 3 แจกกันรัวๆจริงๆครับและยังมีโค้ดอีก 1 โค้ดนะครับเวลาเกมเปิดแล้วเพื่อนๆเอาโค้ดนี้ไปเติมรับของรางวัลเพิ่มเติมได้โดยจะสามารถเติมได้วันที่ 4 กรกฎาคมถึงวันที่ 11 กรกฎาคมครับโดยของรางวัลที่แจกทั้งหมดนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดกาชากันได้กว่า 100 โลเลยครับทุกคนฟังไม่ผิดครับ100 โลครับยังไม่พอครับมีการเปิดน้องบางบูได้อีก 80 เรียกว่ากิจกรรมแจกอย่างเดียวเนี่ยเหมาจบไปแล้ว 180 กาชานะครับนี่ยังไม่รวมกิจกรรมที่เกมเนี่ยจะมีมาระหว่างใน patch 1.0 ด้วยนะครับตรงนั้นก็จะได้ตัวของเพชรหรือว่า Polychrome เอาไว้เปิดกาชากันครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของโปรแกรมพิเศษครั้งแรกของเกม ZenlessZoneZero ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้ครับ เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ผมอยากให้ทุกคนจับตาดูดีๆครับว่ากระแสของเขาเนี่ยน่าจะดีไม่แพ้เกมพี่เขาเลย เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆครับ เขาไม่ได้อาจจะเน้นเนื้อเรื่องตึงๆ ในระหว่างเนื้อเรื่องที่เพื่อนๆเล่นเนี่ยรู้จักตัวละครมากขึ้นยังไม่พอ จะได้เห็นการสอดแทรกมุกตลกระหว่างที่เป็นเนื้อเรื่อง สีสันสุดๆเลยครับสำหรับเกมนี้ โดยใน live stream เนี่ยเขาจะพูดบ่อยมากเลย เขาจะเน้นเรื่องของความสนุกแบบนี้ ผมก็รอติดตามเลยครับว่าจะสนุกขนาดไหน ก่อนจากการคลิปนี้ขอขอบคุณ 141,215 Subscriber จากทาง YouTube ครับ ทุกๆข่าวสารของ ZenlessZoneZero รีวิวต่างๆ ไกด์ตัวละครกำลังจะมาเร็วๆนี้แล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมสึสึลาทุกคนไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Idiot! You forgot to mention the Boopons! <laughs>
That's a lot of stuff!
Next time, let's go fish blasting together.